สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ PB สุพขายทางนะครับผมภาพแล้ววันนี้เนี่ยเรามาแบบรวดเร็วฉับไวนะฮะเน้นสาระรัวนๆนะครับเพราะวันนี้เรามากับห้าอันดับ ผู้นำกับรถหรูนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าห้าดับนั้นมีใครแล้วก็แต่ละคนเนี่ยมีรถอะไรกันบ้างนะฮะแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตาม Instagram PB s u p e r c a r p h o t o g r a p h y นะครับเร,ราอัปเดตรูปใหม่ๆรถใหม่ๆเราอัปเดตสตอรี่ตลอดนะครับผมอย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับสำหรับอันดับแรกนะครับเป็นโดนัลด์ทรัมป์นะฮะเป็นประธานาธิบดีคนที่45ของสหรัฐอเมริกานะฮะแล้วก็เป็นประธานบริษัท Trump Organization นะฮะเป็นเจ้าของธุกรกิจอะ,อะ,ะไรว่าจะเป็นนคาสิโรีสอรรร์ทโงแมอะไรพวกนนี้ะะฮเหล เสียงมาจากความรวยแล้วก็การพูดจาผุ่งผังไปดู t ว i ต t e อร์เขาได้นะฮะเมื่อก่อนก็เรียกว่าชอบมีความด mm ี hmm. นะฮะสำหรับคนนี้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็โดนแบนเรียบร้อยนะฮะโดยที่ทรัมป์เนี่ยเป็นคนแรกนะฮะที่โดนไตส่สวนถอดถอนถึง2รอบนะฮะเรียกว่าพฤติตัวมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะสำหรับรถที่เขาใช้เนี่ยเป็นคัดด l แลกวันนะครับก็คือเป็นรถประจําตําแหน่งนะฮะหรือว่าใช้ชื่อหนึ่งว่าเป็น The Beast นะฮะแตราว่าเป็นสัตว์ร้ายสัตว์เดรัจฉานดุกันเลยนะรถคันนี้เนี่ยหนักมากนะฮะเนเกเจ รถะะคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณสัก48ล้านบาทนะ,ะโดยไม่รวมภาษีนำเข้าถ้ารวมก็ทะลุหลักร้อยล้านนะฮะระบบเนี่ยมีแอร์แยกกับภายนอกนะฮะก็รถเนี่ยมีการยิงแก๊สน้ำตาได้มีปืนช็อตกันหรือว่าถ้าจะโดนทำร้ายอะไรต่างๆเนี่ยก็มีเลือดสำรองนะเก็บไว้อยู่ท้ายรถเรียกว่าคิวได้นะฮะรถคันนี้เนี่ยสามารถที่จะรันแสตทายนะ,ะก็คือผ่านตะป,ปูอะไรได้แล้วกันกระสุนได้รวมถึงการสารเคมีที่จะยิงมาใส่รถได้นะฮะแต่ว่าช้ำเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นคนที่มีความรวยนะ,ะจริงพ่อรวยนะะั่นแหละ ตัวเขาเนี่ยมีรถซูเปอร์คาร์นะฮะอย่างเช่นตัว Mercedes-Benz s l r m c l a e n นะฮะแล้วก็ตัว Lamborghini Diablo นั่นเองนะฮะสำหรับคนที่4นะครับเป็นปรลาดิเมียปูตินนะฮะจาก ประเทศสหรัฐรัสเซียเอ๊ะชาราชชาณาจักรเอ๊ะเออประเทศรัสเซียนั่นแหละนะฮะเป็นประธานาธิบดีคนที่2นะครับของรัสเซียนะฮะเกิดเมื่อปี1952นะฮะอายุ68ปีนะฮะเป็นประธานาธิบดีมาเยอะมากนะฮะตั้งแต่ปี2000ถึง2008นะฮะแล้วก็ปี2012ันงจนปัจจุบันก็เรียกว่าอยู่มาประมาณ20ปีแล้วะนะฮะแต่ว่ามีช่วงที่ไม่ได้เป็นนะฮะเคยเป็นนายกด้วยนะฮะทางรัสเซียเนี่ยมีทั้งประธานาธิบดีแล้วก็มีนายกนะฮะตอนเด็กๆก็อยากเป็นสายลับเรียกว่่่าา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 โตขึ้นขนน้นนนนมเเเทงงงสยลับบบจจรรริฮะะกกอดวป็ู๊ ยูโดหรือว่าป้องกันตัวเรไรงต่างนะเคยร่วมกิจกรรมหรือว่าสู้กับสัตว์ป่าเลยฮะรถที่เขาใช้เนี่ยเป็นรถตัวออรัสซินาหนะฮะซึ่ง ผมก็ไม่รู้จังเลยนะก่อนหน้านี้เป็นรถสัญชาติรัสเซียนะครับแล้วก็มีขายทั่วไปนะฮะแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยมีความพิเศษนะฮะเพราะว่าเป็นรถที่ป้องกันร,ระเบิดได้นะฮะด้านล่างนี่คือหนาละไเกินนะฮะแล้วก็กระจกเนี่ยกันกระสุนได้สามารถผลิตพลังงานเองได้นะียกว่าถจะไปขับไปที่ไหนต่อไหนแล้วก็น้ํามันหมดขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่ผลิตพลังงานแล้วก็ขับต่อไปได้นะฮะแล้วก็สามารถตกตกน้ําได้นะฮะจริงไม่ใช่สามารถตกน้ําได้ตกน้ําแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่ารถหลายราคาในตกน้ำแล้วก็ตายหานะฮะโดยที่รถคันนี้เนี่ ะะเรียกว่าเป็นรถที่นิยมในผู้นำนะฮะแล้วก็มาถึงอันดับที่3นะครับคนนี้ไม่ใช่ประธานาธิบดีนาย,ยกก็ไม่ใช่นะฮะว่าเรียกว่าเป็นผู้นำสูงสุดเลยกัน,นะฮะเรียกว่าผู้ที่ว่าใหญ่สุดในประเทศเลยกันนั่นคือคิมจองอินนะฮะคิมจองอินหนุ่มรูปหล่อเอกาหลีคนนี้เนี่ยเป็นผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือคนปัจจุบัน,นะฮะเริ่มดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี2011ก็คือ10ปีแล้วล่ะได้รับประกาศเป็นผู้นำสูงสุดอย่างยิ่งใหญ่เลยนะฮะหลังจากที่ผู้เป็นพ่อนะคิมจองอิลเเเสะะส,เปเปสีียยววินนล้้้กก็็ไดดรรับบาาาาปผูืททอ่่่่งใหญ มอบตําแหน่งต่อๆเลยนะฮะสำหรับคิวจำสำหรับคนพ่อเนี่ยมีชื่อเสียงมาก่อนนะฮะคือมีชื่อเสียงด้านไม่ค่อยดีนะฮะก็คือใช้เงินพุ่มเฟือนะฮะมีพระราชวังทั้งหมด17แห่งนะฮะรวมถึงว่ามีรถอะไรรถหลูมากมายนะฮะหลาย10คันเลยทีเดียวนะฮะโดยที่ตัวลูกเนี่ยก็ไม่ยอมพ่อนะฮะเพราะว่าหลังจากที่เขาได้รับตําแหน่งเนี่ยเดิมพ่อเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายฉเฉลี่ยมาสักสามร้อยห้าสิบล้านเหรียญสหรัฐต่อปีคิมบอกว่า พี่คิมเนี่ยนะักคิมคนลูกเนี่ยใช้ไป650ล้านต่อปีนะคเขาบอกว่าพ่อเนี่ยใช้เท่าไหร่ผม ใช้มากกว่านะฮะตัวคิมจองอึนเอ้ยคิมจองอึนเนี่ยตัวลูกเนี่ยเออเรียกนักคิมแล้วกันผมเรียกนักคิมแล้วกันนักคิมก็คือคนลูกเนี่ยเกิดเมื่อปี1982นะฮะโดยการอ้างอิงของทางเกาหลีเหนือนะฮะแต่ว่าทางเกาหลีใต้บอกว่านักคิมเนี่ยเกิดเมื่อปี1983นะครับแล้วก็ทางอเมริกาบอกว่าจริงๆเนี่ยนักคิมเกิดปี1984นะฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนอะไรมันจะเกิดได้3ปีนะหรือว่าตอนเด็กๆเ,เนี่ยเฟลวน่าตะต่ำนะฮะแล้วก็ดีสปอนบ่อยอยู่นะฮะก็เลยเกิด หลังจากที่เขาออกมาช่วงหนักๆช่วงทะเลาะทำนะฮะก็เขาก็หายไปจากโลกออนไลน์อยู่พักนึงนะฮะมีหลังข่าวบางข่าวนะฮะให้ให้เปอร์เซ็นต์การตายอยู่ที่99%สนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอีก1%ที่ไม่ตายเนี่ยไม่รู้เอามาจากไหนนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ตายนะฮะเพราะว่าเขาก็ออกมาเร็วๆนี้บอกว่ายังไม่ตายนะครับเขายังอยู่ดีนะฮะตัวรถที่เขาใช้เนี่ยก็คือตัว Mercedes S 6 0 0 Pullman Guard นะครับ V ส2นะ6.0ดนยลิตรกันกระสุนระเบิดได้นะฮะมีค่าต แล้วก็อ้างอิงจาก New TV นะครับบอกว่ามีภาพลุดออกมานะว่าเขาได้นั่ง Rolls Royce Phantom Extended Wheelbase นะฮะแต่เขาไม่แน่ชัดว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนักขิมเนี่ยเขาซื้อมาได้ยังไงเนื่องจากการซื้อรถคันนี้เนี่ยจะเป็นการละเมิดมาตรการการคว่ำบ,บาตรของทางองค์กรสหรประชาชาติหรือว่า U.N. นะค,คือเรียกว่าห้ามซื้อขายสินค้ารูหลานะครับแต่ว่านาแกก็ไม่รู้ว่าไปเสกร,รถมาจากไหนเหมือนกันนะฮะก็นอกจากตัวตัวรถ มซีเอสเบนเอสหกร้อยคูแมนกาดอะไรก,ก็ว่าไปนะั่นนะฮะนักคิมเนี่ยก็ยังมีชื่อเสียงจากการมีขีปนาวุธนะั่นนะฮะคือรถเนี่ยไม่พอนะฮะหรือว่ารถเนี่ยว้ป้องกันนะฮะแต่ขีปนาวุธเนี่ยว้ลุยนะฮะย้อนท้าวความไปดีกว่าคือตัวนักคิมเนี่ยเพิ่งฉลองวันเกิดของเขานะฮะด้วยการประกาศบัญชีอาวุธใหม่นะฮะจำนวนมากเมื่อโจไบเดนเป็นประธานาธิบดีนะฮะหรือว่าฉลองด้วยการซื้อขีปนาวุธมารับประธานาธิบดีสหรัฐเลยนะฮะไม่รู้ว่าจะประกาศสงครามเลยแล้นะฮะโดยคิมได้ประกาศ ละเอียดยิบเลยนะว่ามีขีปนาวุธยิงได้ไกลมากขึ้นนะหัวลบขนาดใหญ่ดาวเทียมสอดแนมเรือดำน้ําพลังงานนิวเคลียร์คือเรียกว่าเจอมาหมดเลยนะการเป็นการต้อนรับอเมริกานะฮะแล้วก็บอกว่าขีปนาวุธเนี่ยยิงไกลได้ถึง1 5 0 0 0กิโลเมตรนะฮะเรียกว่ายิงข้ามไปอเมริกาได้นะฮะไม่รู้ว่าเออขอจะยิงเลยนะฮะตอนนี้ผมอยู่อเมริกาเดี๋ยวไม่ปลอดภัยนะฮะมาถึงันดับ2นะครับคนนี้ไม่ใช่ผู้นําประธานาธิบดีเลยนะฮะแต่ว่าผมขอเสนอคนนี้นะฮะเพราะคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีทรัพย์สินรถเรียกว่าเยอะมมาากกกเยินะ,ะผ็ยอย มาเสนอให้เพื่อนๆชาวพีพีสุขาทราบนะครับเพราะว่าอันดับที่2เนี่ยก็คือสุลต่านบูไนนะฮะท่านสุลต่านบูไนเนี่ยมีทรัพย์สินกับเกือบประมาณ2ล้านล้านบาทนะฮะโดยที่คอลเลกชันเรื่องรถเนี่ยเป็นรถส่วนพระองค์ทางนั้นเนี่ยมีมูลค่ามากกว่า4,000ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ1 0 0 0 0แสนล้านบาทนั่นเองโดยที่รถที่พระงงครอบครองเนี่ย หรือว่าเป็น of, ทรัพย์สินส่วนพระองค์เนี่ยมีเยอะมากนะฮะเรียกว่าไฮเปอร์คาร์เนี่ยไม่ว่าจะไล่เลียงอะไรมาก็ตามเนี่ยถ้าพระองค์ชอบเนี่ยก็จัดหมดเลยนะฮะอย่างเช่นรถที่เป็นคลาสสิกนะฮะที่เป็นไฮเปอร์คาร์อย่างเช่นแมคเคลนเอฟวัน 1, ซึ่งมีทั้งหมด106คันในโลกเนะะี่ยพระองค์ก็เคยมีถึง10คันนะฮะแล้วก็มีสีสันเรียกว่าแตกต่างมากมายนะฮะมีตัวบุคติ e b 1 1 0นึ่งหนึ่งศเปอร์สปอร์ตด้วยนะสี่คันคือมีไม่กี่คันในโลกอะแล้วจัดไปสี่คันเลยนะฮะแล้ววก็ตั 959แล m b o r g h i ่ i LP640 j a g u XJR Ferrari FX นะฮะซึ่ง f e r r a i FX เนี่ยพิเศษตรงว่าเพราะว่าถูกผลิตนาะเพื่อให้ท่านสุนต,ต่านรูนายโดยเฉพาะเลยนะฮะจริงๆเนี่ยมีรถอีกมากกว่าพันคันนะฮะมากกว่าพันคันเลยแต่ว่าผมคงไล่ไม่หมดแลวแลวก็จำไม่ได้ด้วยว่ามีอะไรนะ,ะอันนี้ก็คือคร่าวๆสำหรับรถ,รถเรียกว่าไฮเปอร์คาร์ในยุคเก่าๆนะฮะแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับเรียกว่าใกล้ๆตัวเรานั่นเองนะฮะผมก็อยากเสนอมุมมองรถประจำตำแหน่งของเขานะฮะสำหรับคนนี้นะฮะนั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชานะ หรือว่าลุงตู่ของเรานั่นเองนะฮะสำหรับนายกลุงตู่นะฮะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่29ของประเทศไทยนะครับเป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสชนะครับเป็นนายกเนี่ยปี57นะฮะรวมมาแล้วปัจจุบันเนี่ยก็7ปีนะฮะนอกจากเป็นนายกแล้วนะฮะลุงตู่ก็เรียกว่าเก่งนะฮะเก่งการประพันธ์เพลงแล้วก็ร้องเพลงนะฮะผลงานเพลงให้กับแฟนๆชาวไทยมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นคืนความสุขให้กับประเทศไทยนะฮะเพราะเธอคือประเทศไทยความหวังความศรัทธาสะพานใจแพ้ สู้เพื่อแผ่นดินประเทศเนื่องจากว่าเราไม่ได้พูดถึงตูมาประมาณ3ปีแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากมาพูดเกี่ยวกับว่าลุงตู่เนี่ยมีรถอะไรอัปเดตบ้างนะฮะรถยนต์ที่ลุงตู่มีนะครับก็คือ Mercedes Benz s 600การนะครับคาลมัน20ล้านนะฮะแต่นอกจากรถที่ท่านมีเป็นรถส่วนตัวนะครับก็มีรถเกราะด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาพูดกันดีกว่านะฮะว่ารถเกราะมีกี่คันแล้วก็มีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่นะรถเกราะนะครับก็มีอยู่2ประเภทนะครับที่ว่าเป็นรถที่ทางกองทัพบกนะฮะซื้อมานะฮะก็คือ BN1 นนะฮะเป็นรถที่ ล้อเหมือนรถทั่วไปฮะรถรถแบบ รถทัมเมอร์รถอะไรพวกนี้นะฮะที่กองทัพบ,บกไทยเนี่ยซื้อมานะฮะมีทั้งหมด38คันนะครับมูลค่ามากกว่า2,300ล้านบาทนะฮะโดยที่รัฐบาลเนี่ยจัดซื้อตั้งแต่4ปีที่แล้วนะฮะปี2060แล้วก็มีรถถังนะฮะอันนี้รถถังและเป็น VT4 ีสีนะ,ะจำนวน11คันนะครับวงเงินทั้งหมด2,000ล้านบาทนะฮะรวม2อันก็ประมาณ4,500ล้านบาทนะครับ,ร 4, บ,รบโดยที่ลุงตู่เนี่ยชี้แจงนะ,ะบอกว่าคอรมอไฟเขียวให้เรียบร้อยนะครับโดยที่ไอตัวรถถังเนี่ยตัว VT4 ีสี่นะเป็นแผนพั มา10 2ถึงปีนะฮะแล้วก็หากซื้อจากตะวันตกเนี่ยจะแพงกว่า3เท่านะครับเขาบอกว่ารถถังเนี่ยใช้ได้ไม่ต่ำกว่า20-30ปีนะฮะแล้วก็ที่ซื้อเนี่ยเพราะว่ารุ่นเก่าๆเ,เนี่ยอดประจำการเรียบร้อยนะฮะเรียกว่าลุงปู่เนี่ย คิดการไกลนะครับอีก20-30ปีเนี่ยประเทศไทยเราไม่ต้องไม่ต้องใช้เงินเลยแล้วนะในการซื้อรถถังก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ5อันดับผู้นำกับรถหนูนะครับชอบใครเป็นพิเศษนะครับเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับอยากให้เราจัดอันดับ5อันดับไรนะรเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับผมภาพพิมข,ข่าวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม